ร่มเย็นอ่าก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน น้ำตกผาร่มเย็นก็จะเป็นน้ำตกชั้นเดียวที่ไหลลงมาจากที่สูงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันเนาะว่าข้างบนสวยขนาดไหน อ่า
ไปดูทางขึ้นกันไหม
อ่าก็เดี๋ยวเราพาทางขึ้น
ก็สำหรับน้ำตกผาร่มเย็นเนาะก็ตั้งอยู่ในเขต อำเภอบ้านไร่เนาะของจังหวัดอุทัยธานีเนาะอ่าก็จัดว่าเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามเนาะมีน้ำตกไหล เกือบตลอดทั้งปีเนาะก็จะมีขาดช่วงมั่งก็ช่วงอ่าแล้งเยอะๆเนาะอ่าก็น้ำตกผาร่มเย็นเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ อ่าตกมาเป็นอ่าละอองฝอยเนาะอ่า ก็จะมีความสวยงามคล้ายๆม่าน อ่า ก็ทางเดินขึ้นค่อนข้างสูงเนาะอ่าสำหรับใครที่จะมาท่องเที่ยวก็ควรเตรียมร่างกายฟิตให้พร้อมเนาะสำหรับการขึ้นน้ำตกแห่งนี้เนาะ น้ำตกผาร่มเย็น อ่าก็ อ่า สำหรับการลงเล่นก็จะเป็นด้านล่างเนาะสำหรับด้านบนก็ค่อนข้างเป็นหน้าผาสูงชันไม่เหมาะแก่การเล่นเนาะ สำหรับใครที่มาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีก็อ่าของ อุทัยธานีเนาะก็ไม่ควรพลาดที่จะมาเที่ยวน้ำตกแห่งนี้อ่าน้ำตก ของจังหวัดอุทัยธานีก็มีเยอะเนาะ
เขาจะเรียกว่ามาแล้ว
อ่าแต่ที่
ไปลงไปเดินน้ำหน่อย
อ่าผมมาแนะนำก็คือน้ำตกผาร่มเย็นอ่าก็ข้างๆก็จะมีอีกน้ำตก